นี่ทำไมมันมีแต่เศษเงินอย่างเงี้ยแล้วได้มาแค่เนี้ย นี่พี่ไปขอทานมาเหรอ
ใช่ พี่ไปขอทานมา พี่ไปเล่นดนตรีโง่ๆของพี่แลกเศษเงินมาให้ไง แล้วรู้ไหมทำไมมันมีเงินมาแค่นี้ก็ว่าเพราะว่าพี่ถูกไอ้พวกนักเลงมันกระทืบเอาเงินไปหมดไงโบร้องหาเอาแต่เงินแต่เงินเนี่ยไม่เคยสนใจพี่เลย
ใช่ ฉันสนใจแต่เงิน แล้วส่วนพี่จะไปขอทานที่ไหนหรือว่าจะไปโดนใครกระทืบมา มันก็เรื่องของพี่ มันเป็นหน้าที่พี่ที่ต้องหาเงินมาให้ฉัน อ้าวพี่ท็อปวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ก็เดี๋ยวพี่รอเขา confirm อีกทีอ่ะตอนนี้เขาบอกเดี๋ยวค่อย confirm อีกทีว่าจะให้เข้าไปตอนไหนอ่ะรอเขาโทรมาเนี่ย
อ๋อเหรอ เออ แล้วที่ไปเล่นมาเมื่อคืนอ่ะเขาจ่ายเงินมาแล้วใช่ปะโบขอหน่อยดิ
อืม
อ้าว ทำไมมีแค่นี้อ่ะพี่
ก็มีแค่นี้แหละเพราะว่าตอนเนี้ย ช่วงดึกอ่ะเขาก็เลิกจ้างพี่ไปเล่นแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนี้เขามีวงใหญ่มาเล่นแทนแล้ววงใหญ่มันก็ลดราคามาเท่าพี่เลยอ่ะ คิดสภาพดิ วงใหญ่ราคาเท่ากับวงเล่นกีตาร์คนเดียวอ่ะ แล้วตอนเนี้ยเขาก็ลดราคาค่าจ้างพี่ด้วยอ่ะ
โห อย่างนี้ก็ได้เงินน้อยลงอะดิ เอางี้ พี่ไม่ต้องไปง้อมันหรอก หาร้านอื่นเล่นเลย
พี่หาดูหลายร้านแล้วตอนเนี้ย มันช่วงโควิดอ่ะไม่มีร้านไหนจ้างนักดนตรีเลย มีแต่บางทีเขาก็เลิกจ้างไปแล้วด้วยอย่างเพื่อนพี่เนี่ยวงใหญ่ๆเล่นกันมาตลอดยาวๆเนี่ยยังไม่มีงานเลยอ่ะ พี่ว่าตอนเนี้ย โบต้องหาอะไรทำบ้างแล้วนะเพราะไม่งั้นพี่ว่ามันแย่แน่เลย
ฮะ ให้หางานทำเนี่ยนะ หูยไม่เอาหรอกพี่ เหนื่อยจะแย่ ต้องแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่เช้า โหนรถเมล์ออกไป กว่าจะเลิกงานก็เย็น กว่าจะกลับถึงบ้านก็มืดค่ำแล้วเหนื่อยตายไม่เอาหรอก เงินเดือนก็ได้ไม่กี่บาท ไม่คุ้มจะเหนื่อยหรอกพี่
โห แต่ตอนเนี้ยพี่หาเงินอยู่คนเดียวอะนะ ถ้าโบไม่ช่วยบ้างเนี่ยพี่ว่ามันจะแย่นะถ้าโบไม่แบบ ฮัลโหลครับ ครับพี่เชน ครับพี่แต่ว่า ได้ครับพี่ ไม่มีปัญหาครับได้ครับพี่ โอเคครับ
ขอโทรให้ไปเล่นแล้วใช่ไหมล่ะ
เปล่าอ่ะ เขาโทรบอกว่า ไม่ต้องเข้าไปแล้วอ่ะ เขาไม่จ้างแล้ว
เอ้า อะไรวะ ทั้งลดค่าตัวแล้วนี่ยังจะไม่จ้างอีกเหรอทุเรศว่ะ
ก็ต้องเข้าใจเขาแหละตอนนี้ ค่าใช้จ่ายก็คงเยอะอ่ะเขาก็คงลดต้นทุน ก็ดิ้นหนีกันไปอ่ะ พี่ว่า พวกเรามานั่งคิดกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีอ่ะ
เราอะไรมันต้องเป็นพี่เพราะพี่เป็นผู้ชายแล้วพี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวพี่ก็ต้องคิดต้องทำสิ ยังไงพี่ลองคิดไปก่อนแล้วกัน ไอ้มาทำอะไรทำงานเลยบ้าเหรอ
เธอก็ไม่รู้ ฉันยังไม่รู้ ไม่มีใคร รู้
พอดีนะคะ
ครับ
อันนี้ ไม่เคยเห็นหน้าเลยค่ะ เพิ่งมาวันนี้วันแรกเหรอคะ
ก็เพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกเลยครับ
อืม สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ เธอไม่รู้ ไม่มีใคร รู้ ชอบจังชอบจังเลย เธอคนนั้น เธอสักยันต์เธอสักยันต์อาจารย์หนู ไม่เข้า นี่ใครมาส่งอ่ะพี่ได้ยินเสียงรถแว่วๆ
อ๋อ เออคือโบไปเจอเพื่อนที่ร้านทำผมอะ่ะ มันก็เลยมาส่งที่บ้านอะ่ะ
อ๋อ
นี่วันนี้พี่ออกไปเล่นดนตรีมาใช่ไหม ได้เงินมาปะ
ได้มา นิดหน่อยอ่ะ
ได้มานิดหน่อยเหรอ แบ่งให้โบหน่อยดิ นี่อะไรเนี่ย เพื่อนมีแต่เศษเงินเนี่ย ถึง200หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ นี่พี่ไปทำอะไรมา ทุเรศจังไปขอทานมาเหรอ ถึงมีแต่เศษเงินอย่างเงี้ย
เศษเงินแล้วมันเงินหรือเปล่าโบ นี่โบรู้ไหมว่าพี่ต้องไปทำอะไรมาบ้างอ่ะถึงจะได้เศษเงินนี้มา
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าพี่จะไปทำอะไรมา พี่จะไปขอทานหรือจะไปปล้นใครมันก็เรื่องของพี่ แต่สิ่งที่สำคัญที่พี่ต้องจำไว้อะคือพี่ต้องเลี้ยงฉันให้ได้ ต้องดูแลฉัน ถ้าเรื่องแค่เนี้ยพี่ทำไม่ได้อะนะ พี่ก็เลิกกับฉันไปเถอะ เฮ้ย แค่นี้จะไปพอเลยเนี่ย
อ้าวพี่ เพิ่งมาเหรอคะ
ครับผม เดี๋ยว
ฮะ
นี่ยังไม่ทันได้ฟังเพลงเลยจะให้เงินแล้วเหรอครับฟังเพลงก่อนไหม
อ่ะจัดมาเลย
คือเพลงนี้ผม แต่งให้คุณเลยครับ
ให้เนย อ่ะค่ะ
เอาลองฟังนะครับ
อ่า
ชอบจังเลย เธอคนนั้น เธอสักยันต์ กลางแผ่นหลัง ดูน่ารัก ชักจะสน ดังถูกมนต์ นะจังงัง อยากจะสักว่ารักเธอ ไม่รู้จะไปพึ่งอาจารย์ไหนหรือพึ่งลูกกรอกกระซิบบอกความในใจ อยากจะสักว่ารักเธอ รักเธอเหนือคาถาเวทมนต์ใดแล้วท่องออกไป ว่านะโมโอรักเธอ
เพราะดีนะพี่ แต่ว่าเนยไม่ได้สักกลางหลังนะ มีแค่ตรงนี้กับตรงนี้เอง
อ๋อ ถ้าเกิดผมแต่งว่า สักกลางท่อนแขนเนี่ยมันจะดูไม่เข้าอะครับ <laughs> ก็เลยเขียนว่าสักกลางหลัง
อืมเฮ้ยแต่เพลงเจ๋งดีนะพี่ เนี่ยคำก็ฮิตติดหูทำนองก็แบบโอเคเลยอะอย่างเงี้ยพี่น่าจะเอาไปลงพวก TikTok YouTube Facebook นะ เนี่ยรวยไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
TikTok YouTube แล้วก็แล้ว Facebook
อืม
ผมเล่นไม่เป็นหรอกครับผม low tech อ่ะไม่ค่อยได้เล่นอะไรพวกนี้
โอ้ พี่อยู่ยุคไหนเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาลงพวกโซเชียลกันทั้งนั้นแหละ เอางี้ เดี๋ยวเนยถ่ายให้ พี่มีไลน์ปะ
มีครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเนยถ่ายให้แล้วก็ส่งให้เดี๋ยวสอนวิธีทำด้วย ทางไลน์น่ะ
อ๋อ ดีครับดี
โอเค งั้นเริ่มเลยพี่
เอาเลยเหรอครับ
เอาเลย เอาเลย
อยากจะสักว่ารักเธอ ไม่รู้จะไปพึ่งอาจารย์ไหนหรือพึ่งลูกกรอกกระซิบบอกความในใจ อยากจะสักว่ารักเธอ รักเธอเหนือคาถาเวทมนต์ใดแล้วท่องออกไป ว่านะโมโอรักเธอ จะท่องจากใจ ว่านะโมโอ รักเธอ พอได้นะครับ
ยอด โอเค เดี๋ยวเนยส่งให้นะคะ
ได้ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ คุยมาตั้งนานไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ
พี่ชื่อท็อปครับ
อ๋อ พี่ท็อปเนยนะคะ
เนย
โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่
ครับ ครับผม
ไปเล่นดนตรีมาใช่ไหม ได้เงินมาเท่าไหร่ล่ะไหนเอามาสิ
วันนี้พี่ไม่มีเงินให้หรอกนะ
ไม่มีได้ยังไง พี่สะพายกีตาร์ออกไปอย่างเงี้ยก็ต้องมีเงินสิ อย่ามาโกหกนะ ไหน นี่ทำไมมันมีแต่เศษเงินอย่างเงี้ย แล้วได้มาแค่เนี้ย นี่พี่ไปขอทานมาเหรอ
ใช่ พี่ไปขอทานมา พี่ไปเล่นดนตรีโง่ๆของพี่แลกเศษเงินมาให้ไง เรารู้ไหมทำไมมันมีเงินมาแค่นี้ ก็ว่าเพราะว่าพี่ถูกไอ้พวกนักเลงมันกระทืบเอาเงินไปหมดไง
ตรงนี้แหละ หวังว่ามีคนดูแล้วเนาะ เอาไปกันนอกไปกันนอกจับจับเอาไปกันนอกไปกัน
เฮ้ย มาเล่นอะไรตรงนี้วะ
ตรงนี้มันหน้าบ้านร้างอะครับผมเล่นไม่ได้หรอครับพี่
เฮ้ยแถวนี้มันถิ่นกู มึงจะมาเล่นอะไรอ่ะมึงต้องจ่ายเงินกู
ก็ ถนนแถวนี้มันสาธารณะนี่ครับผมต้องจ่ายเงินใครด้วยเหรอครับพี่
อ่ะเฮียนี่กวนตีน
ก็ แต่ปัญหามันคือ โบเคยสนใจพี่บ้างไหมว่าพี่โดนอะไรมา โบร้องหาเอาแต่เงินแต่เงินเนี่ยไม่เคยสนใจพี่เลย
ใช่ ฉันสนใจแต่เงิน แล้วส่วนพี่จะไปขอทานที่ไหนหรือว่าจะไปโดนใครกระทืบมา มันก็เรื่องของพี่ มันเป็นหน้าที่พี่ที่ต้องหาเงินมาให้ฉัน แต่ถ้าพี่หาเงินให้ฉันไม่ได้อะ ฉันก็จะไม่อยู่กับพี่อีกต่อไป อ๋อ และที่วันนั้นพี่ถามอะว่าใครมาส่งฉัน มันไม่ใช่เพื่อนฉันหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นผัวใหม่น่ะ นั่นไง ผัวใหม่ฉันมาพอดีเลย ลาก่อนนะจ๊ะ ไอ้วนิพกหน้าเวทนา
พี่ท็อป วันนี้ไม่ได้ออกมาร้องเพลงเหรอคะ
วันนี้ พี่ไม่ได้ออกไปร้องเพลงหรอก เนยมีอะไรหรือเปล่า
มีสิพี่ เรื่องใหญ่เลยแหละ บ้านพี่อยู่ตรงไหนอะส่ง location มาให้เนยหน่อย เดี๋ยวเนยไปหาที่บ้านเลยค่ะ เรื่องเนี้ยจะต้องบอกต่อตัวเลย
ข่าวดีเลยเหรอ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ส่งโลบ้านพี่ไปให้ก็แล้วกันนะ
โอเคค่ะ พี่ท็อป
อ้าว เนย
พี่ท็อปเรื่องที่เนยอ่ะอยากจะมาบอกพี่วันนี้ก็คือไอ้ YouTube อ่ะที่ลงเพลงพี่อ่ะ24 ชั่วโมงตอนนี้มัน50 ล้านวิวแล้วนะพี่
50 ล้านวิวเหรอ
ใช่ แล้วเนี่ยที่ลงใน TikTok อะครูตรงเนี้ยโคตรเป็นกระแสเลยอะพี่เขาเอาคลิปพี่อะเอาไปทำกันแล้วก็แบบฮิตมากๆเลยอะพี่ดังใหญ่แล้วนะรู้ตัวเปล่า
แล้ว ไอ้50 ล้านวิวเนี่ยแล้วพี่ได้อะไรอ่ะ
โหพี่50 ล้านวิวนี่คือได้เป็นล้านเลยนะพี่ รวยแล้วรู้ตัวไหมเนี่ย
เฮ้ย นี่พี่รวยแล้วเหรอเนี่ย
เออรวยแล้วพี่เนี่ยดูดิ
อยากจะสักว่ารักเธอ ไม่รู้จะไปพึ่งอาจารย์ไหนหรือพึ่งลูกกรอกกระซิบบอกความในใจ แค่อยากจะสักว่ารักเธอ รักเธอเหนือคาถาเวทมนต์ใดแล้วท่องออกไป ว่านะโมโอรักเธอ
เดี๋ยวพอเพลงเราออกเนี่ยนะพี่จะให้มีแดนเซอร์มาเต้นบนหลังพี่
โอ้โห
อินดี้อินดี้
ไหวเหรอพี่
เฮ้ย เนย นี่มันวนิพกผู้หญิงเล่นดนตรีหาเงินด้วยเออเจ๋งแฮะ
อืม
เราไปให้เงินให้กำลังใจเขาสักหน่อยไหม
ก็ดีนะพี่เขาจะได้มีกำลังใจเล่นเนาะ
ดีไหม เออ
ทำบุญทำทานให้วนิพกพิการหน่อยจ้า
โบ
พี่ท็อป พี่หายไปไหนมา โบกลับไปหาพี่ที่บ้านโบไม่เจอพี่เลยอะ
พี่ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วอ่ะพี่ขายบ้านหลังนั้นทิ้งไปแล้วแล้วทำไมโบมาเป็นแบบนี้
ก็ไอ้ผัวใหม่ฉันอะ มันพาฉันไปขับรถซิ่งแล้วรถก็คว่ำ ตัวมันอะตาย ส่วนฉันอะก็มาขาขาดอยู่อย่างเงี้ยสภาพก็อย่างที่พี่เห็นน่ะ พี่ท็อป พี่อภัยฉันเถอะนะฉันทนสภาพนี้ไม่ไหวแล้วอะ เรากลับมาคืนดีกันนะพี่ ฉันจะช่วยพี่ทำงาน ช่วยพี่หาเงิน เรามาร้องเพลงเป็นวนิพกด้วยกันก็ได้นะพี่
ไม่ได้แล้วละโบ ตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นวนิพกหากินริมถนนแบบที่โบชอบว่าอีกแล้วอ่ะ พี่กลายเป็นศิลปินมีสังกัดแล้ว แล้วตอนนี้เพลงพี่ก็กำลังไปได้ดีอีกอย่างหนึ่งน่ะ พี่กลับไปดีกับโบไม่ได้แล้ว เพราะว่า พี่แต่งงานกับเนยเขาแล้วแหละ เนยเขาอะคอยดูแลพี่ตั้งแต่พี่ยังร้องเพลงริมถนนเขาไม่เคยรังเกียจพี่สักนิดนึง พี่คงดีกับโบไม่ได้แล้วแหละ เอางี้
มาเล่นแถวนี้เหรอคะ
เพิ่งมาวันแรกจะให้กูตอบยังไงเนี่ย
โอ้ยพี่อยู่ยุคไหนแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาต้องทำอย่างนั้นกันทั้งนั้นแหละ
ต้องทำอย่างนั้นนะครับผมทำอย่างนี้ไม่โอเคใช่ไหม
ลาก่อนนะ ไอ้นักดนตรีน่าเวทนา ไอ้วนิพกนี่เนาะ
ตายไปเถอะรีบไปตายสักทีจะไปตายที่ไหนก็ไป เจอ
ไอเพลงพี่ท็อปอะที่เอาลงใน YouTube อะ เนี่ยพี่ท็อป
ดูปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเราเนี่ย
พี่ท็อป
ตื่นเต้นเขาตื่นเต้นไง
ดูปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ
มันติดเต้นไงล่ะนี่โอ้ย
ตื่นเต้น
พี่รวยอ่ะ
ใช่มีส่วนแบ่งไหม
มึงไงเนี่ย บุกเข้ามาบ้านกูแล้วมึงจะขอตังค์กูด้วย
จะท่องจากใจ ว่านะโมโอรักเธอ
ลามะกังจักเปรัตตังเมตตากรุณังอัตมังโหติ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 